สวัสดีครับบัวใหญ่ไซส์เล็กนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันเกมโลกูไม่ใช่สิกูรีนะครับ ซึ่งวันนี้พี่มาสอนวิธีการ ปลดQuinque V2 นะ เพราะว่าในคลิปสอนเนี่ยพี่พูดไม่เคลียร์นะ เพราะตอนนั้นพี่ก็ยังงงๆเกี่ยวกับการปลด V2 เหมือนกันนะพี่หาโต๊ะอัปเกรดไม่เจอนะครับ พี่ก็เลย ตอนนี้ก็ไปศึกษาไปแล้วพี่ ได้แล้ว ตอนนี้พี่เข้าใจทุกอย่างแจ่มแจ้งนะครับน้องๆ ซึ่งก็ ให้เราเข้ามาเลยครับในตึก CG จริงๆมันก็อยู่ที่โต๊ะ craft นั่นแหละครับ พี่แค่แบบงงมันไม่มีปุ่มที่แบบสังเกตได้เห็นนะกูก็งงเอ๊ะเฮียทำไมกูหาไม่เจอวะอ๋อเข้าใจแล้ว นะซึ่งก็มาที่ Laboratory นะครับแล้วก็ไปที่โต๊ะ craft เลยนะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะน้องๆนะครับกดที่โต๊ะ craft ใช่ไหมน้อง มองดูตรงไหนคือที่อัปเกรด <laughs> เป็นพี่แบบเฮียตรงไหนวะ นะครับซึ่งสำหรับการEVO เป็น Quinque V2 นะครับให้กดไปที่บนซ้ายที่คำว่า Quinque นะครับ นี่จะกลายเป็นอัปเกรด นะครับ ซึ่งQuinque ทุกอันไม่ได้เป็น V2 ได้นะครับซึ่ง เหมือนตอนนี้ Quinque V2 เนี่ยมีอยู่ไม่ได้ เยอะขนาดนั้นถ้าเทียบกับอาวุธ Quinque ที่มีอยู่นะครับ ก็ เลยนะครับสุดโหด ซึ่งก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เทโลนะครับว่ามีอะไรที่ craft เป็น V2 ได้บ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะบอกให้ฟังนะครับ พี่อาจจะออกเสียงหรือชื่อผิด ไปหน่อยนะเพราะพี่ จำชื่ออาวุธแม่งไม่ได้เลยนะครับในอนิเมะโตเกียวกูลนะครับคือ โดจิมะนะครับที่สามารถเป็น EVO เป็น V2 ได้สกอร์เปียนนะครับแล้วก็ยูกิมูระนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็มี ตอนนี้มีแค่นี้แหละ พี่คิดว่านะ แล้วก็เดี๋ยวพี่แปะลิงก์เทโลไว้เหมือนเดิมใต้ description นะครับแล้วก็ในส่วนถ้าเกิดน้องๆสงสัยนะครับว่า CG เนี่ยปลดอาราตะหรือมีอาราตะไหมนะครับมีนะครับแล้วก็พี่ไปดูคลิปที่แอดมินเขาโพสต์ไว้แล้วเกี่ยวกับ การปลดอาราตะนะครับคือ ที่เขาพูดไว้ว่าแต่เขาไม่ได้บอกแบบตรงๆนะว่าต้องทำยังไงนะครับคือ อาราตะต้องการกริปในส่วนของ กิฟใน Permadeath นะครับแล้วก็ต้องการตาของอิโตะแต่จริงๆอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับแต่เขาไม่ได้เฉลยทั้งหมดนะครับเขาให้ผู้เล่นไปทดลองกันเอง หรือแบบสร้างความลำบากให้กับผู้เล่นนะครับ <laughs> ใครจะทำก็สู้ๆนะครับพี่ไม่ไหวจริงๆนะ คือเจอแก๊ง Permadeath เนี่ยเราต้องมีสัก19 คน <laughs> พูดเผลอไปเจอไปงั้นแหละไม่มีอะไรนะครับพี่พูด ซุยไปเรื่อยนะครับแล้วก็ คลิปนี้น่ามีแค่นี้แหละครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็พี่มี Discord นะครับน้องๆสามารถ เข้ามาเติร์กโหดกับพี่ได้นะครับ ลิงก์ Discord ของพี่เนี่ยอยู่ ตรงใต้ description เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดน้องๆชวนพี่เล่นนะครับ พี่อาจจะไม่มีเวลาว่างเล่นขนาดนั้นพี่อาจจะมาเล่นแบบ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ แบบกุยเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้พี่ติดสอบด้วยครับพี่ตอนนี้พี่เริ่มแยบแล้วเดี๋ยว จบคลิปดีกว่าครับ ก็พี่ว่างทีประมาณวันที่ 21 เลยนะครับก็ประมาณอีก3วันแต่ว่าก็เล่นอยู่ตลอดนะครับ อาจจะเข้าดิสมาเล่นด้วยนะเนาะเพราะพี่เล่นเกมนี้คนเดียวไม่ไหวนะครับ ก็ไม่มีละไว้เจอกันครับ